โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล เปิดสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และนักเรียนออทิสติก ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย ดอกเตอร์สริงคารใจปันธา ผู้อำนวยการโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายบริหารทั่วไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา จำนวน สองร้อยสามสิบสอง คน นักเรียนออทิสติก จำนวน หกสิบเจ็ด คน และนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จำนวน ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีคณะครูและบุคลากร ประกอบด้วย ข้าราชการครู สี่สิบแปด คน พนักงานราชการ สิบหก คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ สามสิบ คน จ้างเหมาบริการ เก้า คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย ในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลได้จัดทำโครงการกิจกรรมการพัฒนาเด็กประถมวัย ส่งเสริมการเรียนการสอนโดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อมุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาในทุกๆด้านของเด็ก มีความรู้คู่คุณธรรมในการดำรงชีวิต ซึ่งจัดประสบการณ์เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่มีความยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตรประถมวัย มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี โดยบริหารจัดการในการดำเนินงานต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการทำงาน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรของโรงเรียน พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน เพื่อมุ่งพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้มีการกำกับติดตามและประเมินผลในการปฏิบัติงานของครู เพื่อให้เกิดการพัฒนางาน พัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพอยู่เสมอ มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนได้มุ่งพัฒนาให้เด็กมีคุณภาพทางการศึกษาที่ดีงามตามความต้องการของเด็ก โดยมีการดำเนินงานตามแผนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานำมาร่วมวางแผนพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น ดังนี้ การส่งเสริมคุณภาพนักเรียนในชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน โดยได้มีการกำกับติดตามประเมินคุณภาพของชั้นเรียนอยู่เสมอ การส่งเสริมคุณภาพนักเรียนที่หอนอน มีการดูแลนักเรียนทั้งด้านการอยู่อาศัย และกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการช่วยเหลือตนเอง และทักษะในการดำรงชีวิต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาการแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ตามศักยภาพ มีการส่งเสริมด้านงานอาชีพ ที่มีความหลากหลาย และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน สถานศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ กิจกรรมของโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ จากภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมนักเรียนให้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถและความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง โดยโรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน ห้าสิบสอง รายการ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน ห้าสิบเอ็ด รายการ เป็นรางวัลชนะเลิศ ยี่สิบแปด รายการ โรงเรียนได้มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นอกจากนี้ด้านสุขภาวะทางร่างกายยังมีการตรวจสุขภาพของนักเรียนเป็นประจำทุกปี และให้ความรู้ความเข้าใจตระหนักในการดูแลตนเอง มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีในด้านการบริหารงาน โดยการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการกระจายอำนาจการบริหารงาน ภายใต้การมีส่วนร่วมการทำงานทั้งสี่ฝ่าย ซึ่งทุกฝ่ายงานจะดำเนินงานภายใต้รูปแบบการบริหาร Star Model คือ S Student ยึดนักเรียนเป็นสำคัญ T Teacher ครูมุ่งมั่นพัฒนา A Activity กิจกรรมนำพา R Results พัฒนาให้ยั่งยืน และ S Social Environment พฤติกรรมการใช้ชีวิตในสังคม โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และจุดเน้นของสถานศึกษาตามแนวการปฏิรูปการศึกษา มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลได้ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยแบ่งการจัดชั้นเรียนตามศักยภาพของผู้เรียน มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง มีการสนับสนุนครูทุกกลุ่มสาระในการใช้เทคโนโลยี รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้กับการเรียนการสอน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้และสื่อที่หลากหลาย ทั้งนี้ยังมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมอาชีพนักเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อาชีพต่างๆที่ตนสนใจ เพื่อค้นหาแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต จากการได้ปฏิบัติตามโครงการและกิจกรรมต่างๆตามแผนงาน ส่งผลให้โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับยอดเยี่ยม ภาคเหนือ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม ห้า โดยทั้งหมดนี้ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล มีทักษะด้านต่างๆที่สมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข